สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย สำนักถัง ซึ่งมีการประสานงานที่สมบูรณ์แบบทุกครั้ง สูญเสียความได้เปรียบในขณะนี้ เชียวเชียวกัดฟันและพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อยับยั้งราชาโครงกระดูก นี่คือสิ่งที่เธอทำได้มากที่สุด ปีศาจที่น่ารังเกียจและมังกรกระดูกนั้นแข็งแกร่งเกินไป ถ้าเธอปล่อยราชาโครงกระดูกออกไป พวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน เจียงหนานหนานถูกขังอยู่ในกรงขังกรงเล็บกระดูกและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในอีกด้านหนึ่ง สวีชานสื่อได้รับบาดเจ็บสาหัส และไม่สามารถลุกขึ้นได้ หลังจากถูกกระแทกกับเหอใช่โถก็ถูกแช่แข็งเช่นกัน คนเดียวที่ยังต่อสู้ได้คือฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋อฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาคือลู่เกิงเกิงซึ่งเหมือนกับสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ และหยานเฟิง ซึ่งยังคงอยู่ในสถานะมังกรกระดูกของเขา สำนักถังพ่ายแพ้ ผู้ชมทั้งหมดมีความคิดแบบเดียวกันนี้อยู่ในใจ ลู่เกิงเกิงคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะที่เขาคำราม ไขมันก็เริ่มไหลออกมาจากร่างกายของเขา แม้ว่าไขมันนี้จะไม่ใช่พลังวิญญาณของเขา แต่มันก็ยังคงเป็นพลังงานที่เขาสะสม มันดูน่าขยะแขยงมาก แต่ก็สำคัญสำหรับเขามาก เขาได้รับมาจากการกินซากศพ ความพ่ายแพ้ของสำนักถังในวันนี้ ค่อนข้างดีสำหรับลู่เกิงเกิง หน้าอกของฮั่ววีเฮ่าเป็นประกายด้วยแสง เขาเลื่อนถอยหลัง มันเป็นความสามารถของแรงขับดันวิญญาณบนหน้าอกของเขา เมื่อแรงขับจากเครื่องขับดันวิญญาณของเขา เขาได้ก้าวไปทางหวังตงเอ๋อที่อยู่ข้างหลังเขา หยานเฟิงกระพือปีกหลังจากกำจัดดวงตาแห่งความกลัว เวทีทั้งหมดอยู่ในความโกลาหลหยานเฟิงบินไปทางฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋อเวทีมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 100 เมตร และร่างกายของหยานเฟิงยาวกว่า 15 เมตร ขณะที่เขากระพือปีก เขาก็ไปถึงฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋ออย่างรวดเร็ว ในลักษณะปราบปราม เขายังไม่ลืมที่จะปลดปล่อยทักษะลมหายใจมังกรของเขา ที่เชียวเชียว ตราบใดที่หม้อสามใบของเชียวเชียวถูกเอาชนะทางใต้ก็สามารถออกมาได้ การรวมกันของสามวิญญาณจารย์ชั่วร้าย จะช่วยให้พวกเขาได้รับชัยชนะ แม้ว่าพวกเขาใกล้จะชนะ แต่หยานเฟิงยังคงสงบนิ่ง จักรพรรดิอาจารย์ผู้ลึกลับ พยักหน้าเห็นด้วยเมื่อเห็นสิ่งนี้ พวกเขาไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ได้ แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่ายังคงสงบมาก ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้แม้แต่ร่างของเขาก็ถูกปกคลุมด้วยชั้นแสงสีทองจากรูปลักษณ์ของมัน ดูเหมือนว่าเขาเกือบจะถูกแกะสลักจากทองคำแล้วในตอนนี้ รถเข็นของเขาส่องแสงสีทองเช่นเดียวกัน ทันใดนั้น ร่างที่น่าเกรงขามก็โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังของฮั่ววีเฮ่ามันเป็นชายร่างสูง เนื่องจากเป็นเพียงการฉายภาพ รูปลักษณ์ของชายผู้นี้จึงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เขาเลียนแบบการกระทำอันน่าสะพรึงกลัว และรัศมีที่คล้ายกับเชื้อสายแห่งจักรพรรดิก็ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับลำแสงสีทอง ทักษะลมหายใจของมังกรถูกลำแสงสีทองสกัดกั้น และตัวตนทั้งสองก็หายไป ดวงตาแนวตั้งของฮั่ววีเฮ่าเปิดขึ้น ในขณะที่เขาใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ ต่อจากนั้น ร่างดวงตาที่อยู่ข้างหลังเขากลายเป็นตาโต มันรู้ม่านตาแนวตั้งด้วยแต่มันเป็นสีเงิน ระดับเงินของการปลุกพลังครั้งที่สองของวิญญาณยุทธร่างกาย ในอัศจรรย์ผู้ชมมีเสียงอุทานเล็กน้อยจากพื้นที่ต่างๆ การปรากฏตัวอย่างกระทันหัน ของม่านตาแนวตั้งสีเงินขาวนี้ทำให้เหล่าวิญญาณจารย์ทุกคนที่เข้าใจวิญญาณยุทธร่างกายสั่นคลอน ใช่มันเป็นการปลุกพลังครั้งที่สองของระดับเงิน นี่เป็นหนึ่งในไม้เด็ดของฮั่ววีเฮาในช่วง2-3รอบก่อนของการแข่งขัน เขาไม่ได้ใช้มัน ไม่ว่าเขาจะเจอของแข็งแค่ไหนก็ตาม ในเวลานี้เท่านั้นที่เขาใช้มัน ในขณะที่พวกเขากำลังถูกกำจัดเพื่อร่วมทีมของเขา อยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตาย และเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเปิดเผยไม้เด็ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา วงแหวนวิญญาณของฮั่ววีเฮาทั้งหมดหายไป เมื่อแสงสีเงินสว่างวาบร่างกายของเขาก็ค่อยๆลอยขึ้น เขาร่องรอยไปกลางอากาศ เขาเดินไม่ได้จึงใช้การร่องรอยไปที่นั้น แต่เนื่องจากเขาอยู่กลางอากาศ ตอนนี้เขาดูไม่ต่างจากคนปกติเลย ดวงตาสีเงินขนาดใหญ่ลอยไปข้างหน้า และกลืนร่างกายของเขา ในขณะนั้นแสงสีทองที่ปล่อยออกมา จากดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาหลอมรวมเข้ากับดวงตาสีเงิน เมื่อทองและเงินมาบรรจบกันแสงที่บิดเบี้ยว ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาที่ศูนย์กลาง เมื่อหยานเฟิงเห็นดวงตาสีเงินด้านหลังฮั่ววีเฮ่าเขาก็ตกใจ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจของเขา นี่คือการปลุกพลังครั้งที่สองของวิญญาณยุทธร่างกายของเขาหรือไม่ อย่างไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่มีเพียงสมาชิกของสำนักดั้งเดิมเท่านั้นที่ทำได้ อย่าบอกข้าว่าฮั่ววีเฮ่าเป็นสายลับจากสำนักดั้งเดิม ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดลำแสงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็บิดเบี้ยวหยานเฟิงกระพือปีกและต้องการทำลายฮั่ววีเฮ่าแต่ถ้าว่าบริเวณโดยรอบของเขามีเพียงคลื่นที่บิดเบี้ยว หวังตงเอ๋อติดอยู่กับหลังของฮั่ววีเฮ่าแล้ว แล้วตอนนี้เธอโอบแขนไว้ใต้เขา เธอประสานมือเข้าหาหน้าอกของเขา ปีกของเธอเปิดกว้างข้างหลังเธอ แม้แต่เธอก็เข้าสู่สภาวะอัศจรรย์ในเวลานี้ มังกรกระดูกกระตุกและกางปีกออก แสงสีน้ำเงินเย็นเยือกเริ่มขยายออกโดยที่ร่างกายของเขาอยู่ตรงกลาง เขาพยายามจะกระจายแสงที่บิดเบี้ยว แต่ถ้าว่ารังสีที่บิดเบี้ยวกลับกลายเป็นที่ชัดเจนและชัดเจนขึ้น ต่อจากนั้นหยานเฟิงก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ขณะที่การระเบิดดังขึ้น ลูกเกิงเกิงก็กรีดร้องอย่างน่าสลดใจ เป็นไปได้อย่างไร เขาทำอะไรกับลูกเกิงเกิง หยานเฟิงตกใจ เขามั่นใจในความสามารถในการป้องกันของลูกเกิงเกิง ลูกเกิงเกิงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หลังจากถูกโจมตีด้วยเครื่องมือวิญญาณระดับ 723 ครั้งฮั่ววีเฮ่าสามารถทำร้ายลูกเกิงเกิงได้หรือไม่ มันเหลือเชื่อมาก แต่ถ้าว่าความจริงก็คือว่าฮั่ววีเฮ่าสามารถทำได้ ผู้ชมสามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าฮั่ววีเฮ่าทำร้ายลูกเกิงเกิง ร่างกายของฮั่ววีเฮ่าเปลี่ยนไปในทันที ขณะที่เขาถูกกอดโดยหวังตงเอ๋อ ต่อจากนั้นร่างกายของฮั่ววีเฮ่าก็เป็นประกายด้วยแสงสีขาวสดใส หลังจากนั้นเขายกแขนซ้ายขึ้น มือซ้ายของเขาอ้าออกกว้าง แล้วเลียนแบบการปิดฉาก ต่อจากนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นข้างหลังของลูกเกิงเกิง ครึ่งหลังของร่างกายของเขาถูกระเบิดออกจากกัน ทันใดนั้น ไขมันของเขาก็กระจัดกระจาย อย่างน้อย1 ใน 3ของร่างกายของลูกเกิงเกิงถูกปลิวไป ไขมันที่น่าขยะแขยงของเขาจะกระจายไปทั่วเวที เขายังถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ ในขณะที่เขากรีดร้อง และเขาก็พุ่งเข้าหาหยานเฟิง ดวงตาแนวตั้งของฮั่ววีเฮ่าส่องประกายอีกครั้ง อากาศบนเวทียิ่งบิดเบี้ยว คราวนี้แม้แต่ผู้ชมก็มองไม่เห็นอะไรอย่างชัดเจน เขาสามารถใช้แขนซ้ายของเขาได้หรือไม่ เขาหลอกเรามาตลอดเลยเหรอ ในพื้นที่พักผ่อน พรหมยุทธพยัคฆ์แมงป่องดูซีดมาก ในขณะที่เขาเฝ้าดูทุกอย่าง ใช่ฮั่ววีเฮ่าสามารถใช้แขนซ้ายของเขาได้ แม้ว่าเขาไม่ได้หลอกใคร เป็นเพราะแขนซ้ายของเขาเพิ่งฟื้นตัวเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาเพิ่งพาสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อฝึกฝน ในขณะที่เขาดูดซับพลังต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูง ด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเมื่อก่อน เขาดูดซับเพียงเล็กน้อยทุกวันด้วยวิธีนี้ การฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูง ที่แขนซ้ายของเขาลดลงอย่างมาก หลังจากที่พลังงานต้นกำเนิดถูกทำให้เป็นกลางอย่างสมบูรณ์ ในแขนซ้ายของเขา แขนซ้ายของเขาก็ฟื้นตัวตามธรรมชาติ ก่อนหน้านี้ ในการต่อสู้ลูกเกิงเกิงชนฮั่ววีเฮาและถูกฝ่ามือของฮั่ววีเฮากระแทกฮั่ววีเฮายังใช้ประโยชน์จากแรงกระแทกเพื่อเลื่อนถอยหลังสำหรับผู้ชมทุกคน นั้นเป็นครั้งเดียวที่พวกเขาทั้งสองได้ปะทะกัน แต่ถ้าว่าไม่มีใครสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของฮั่ววีเฮ่าเนื่องจากลูกเกิงเกิงบ้าคลั่งฝ่ามือของฮั่ววีเฮ่าเป็นการผสมผสานระหว่างเทคนิคการต่อสู้ของเขาเทพธิดาแห่งแสงและความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณจักรพรรดิหมักหลังจากที่เขาปล่อยฝ่ามือนั้น การโจมตีของเขาก็ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นเป็นเพราะเขาต้องการเวลาในการปรับตัว หลังจากออกแรงอย่างหนัก เทคนิคขั้นสูง3ประการของจักรพรรดินีหิมะฝ่ามือของจักรพรรดินีหิมะฐานน้ำแข็งไร้หิมะได้หลอมรวมกับเทพธิดาแห่งแสงฝ่ามือดูเรียบง่ายมากแต่ได้บีบธาตุน้ำแข็งขั้นสูงไว้ข้างในพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงทำให้เกิดปัญหามากมายกับฮั่ววีเฮาแต่ถ้าว่ามันมีประโยชน์ควบคู่ไปกับปัญหาอุณหภูมิของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาต่ำกว่าที่เคยเป็นมาเฉพาะแกนแท้ของร่างกายปีศาจที่น่ารังเกียจเท่านั้นที่เป็นของลูกเกิงเกิงเมื่อเขาโดนฝ่ามือของฮั่ววีเฮาก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าสะโพกของเขาและหลังชาแต่ถ้าว่าการป้องกันของเขานั้นแข็งแกร่งมากความหนาวเย็นจากฝ่ามือของจักรพรรดินีหิมะฐานน้ำแข็งไร้หิมะไม่สามารถเจาะไขมันหลายชั้นเพื่อทำให้หัวใจของเขาถูกแช่แข็งได้แต่ถ้าว่าฝ่ามือของจักรพรรดินีหิมะฐานน้ำแข็งไร้หิมะสามารถแช่แข็งไขมันของเขาได้ความหนาวเย็นขั้นสูงสุดแพร่กระจายด้วยความเร็วที่น่ากลัวและค่อยๆแช่แข็งก้อนไขมันขนาดใหญ่บนร่างกายของลูกเกิงเกิงในขณะเดียวกับที่ฮั่ววีเฮาปลดปล่อยการปลุกพลังครั้งที่สองของวิญญาณยุทธร่างกายของเขา เขาก็ยกมือซ้ายขึ้นเช่นกันฮั่ววีเฮาใช้เทคนิคการระเบิดน้ำแข็งภายในขอบเขตที่กำหนดสุสานถูกแช่แข็งทั้งหมดได้รับผลกระทบจากเทคนิคการระเบิดน้ำแข็งแม้ว่าฮั่ววีเฮาไม่ได้ใช้เทคนิคการระเบิดน้ำแข็งลงในพลังวิญญาณของปีศาจที่น่ารังเกียจลูกเกิงเกิงแต่ก็เพียงพอแล้วที่เขาจะระเบิดไขมันที่แช่แข็งออกจากกันการโจมตีครั้งนี้ทำให้ลูกเกิงเกิงติดอยู่ในความเป็นความตายทันทีและในที่สุดหยานเฟิงก็สามารถเห็นได้ว่าแสงที่บิดเบี้ยวรอบข้างได้ชัดเจนขึ้นท่ามกลางการระเบิดที่น่าสยดสยองนี้เขาเห็นด้วยตาของเขาเองว่าก้อนไขมันจะกระจายไปทั่วลูกเกิงเกิงกรีดร้องอย่างน่าสลดใจในขณะที่เขาถูกเหวี่ยงออกไปขณะที่ฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อพลังพุ่งเข้าใส่เขาจากด้านข้างแสงสีทองเข้มกลายเป็นใบมีดขนาดใหญ่และดาบเล่มนี้ฟันไปทางร่างกายที่ถูกทำลายของลูกเกิงเกิงมังกรกระดูกของหยานเฟิงส่งเสียงคำรามของมังกรเสียงแหบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยไฟวิญญาณที่เผาไหม้อย่างแรงกล้าแสงสีฟ้าเย็นฉ่ำรอบร่างกายของเขาและเปลี่ยนเป็นกระแสน้ำขนาดใหญ่ที่โจมตีฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อทันทีกระแสน้ำสีฟ้าเย็นเฉียบนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า5 เมตรดูจากลักษณะแล้วเหมือนลำแสงน้ำแข็งขนาดใหญ่เวทีทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยน้ำค้างแข็งณจุดนี้เสียงฟ้าร้องดังก้องในท้องฟ้าและพายุโหมกระหน่ำทำให้ฝนกระหน่ำลงมามีการระเบิดครั้งใหญ่เมื่อรูปปั้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนเวทีการโจมตีของหยานเฟิงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นในสถานการณ์แท้วิญญาณยุทธของเขาในฐานะมังกรกระดูกความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขานั้นมหาศาลเขาเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในการแข่งขันนี้แน่นอนเมื่อรูปปั้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ถูกแช่แข็งมันกลายเป็นผงน้ำแข็งที่กระจัดกระจายพลังชั่วร้ายของน้ำแข็งเต็มไปด้วยความเกลียดชังและเจตนาทำลายล้างของวิญญาณอาฆาตหลังจากโดนโจมตีเป้าหมายจะถูกทำลายทันทีมันจบลงแล้วมังกรกระดูกของหยานเฟิงเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่เย่อหยิ่งแต่ถ้าว่าความเย่อหยิ่งกลับกลายมาเป็นความตกใจในทั่วพริบตาแสงไฟรอบๆกระจายตัวและมีร่างหนึ่งลอยอยู่ในอากาศไม่ไกลจากเขาหยานเฟิงพูดขึ้นเป็นไปได้อย่างไร พวกเขาน่าจะถูกฆ่าโดยทักษะลมหายใจแห่งการทำลายล้างของข้าทำไมพวกเขาถึงยังอยู่ที่นี่หยานเฟิงเห็นเพียงหวังตงเอ๋อที่ช่วยฮั่วหวีเฮ่าให้ลอยสูงขึ้นต่อจากนั้นเขาค้นพบว่าปีศาจที่น่ารังเกียจในลูกเกิงเกิงได้หายไปแล้วไขมันที่น่าขยะแขยงก็หายไปเช่นกันส่วนที่เหลือของเวทีเป็นเรื่องปกติแต่เพื่อนร่วมทีมของเขาไม่อยู่อีกต่อไปความเศร้าและความไม่เชื่อฮั่วหวีเฮ่ายิ้มและพูดกับหยานเฟิงว่าเจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆถึงขนาดฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเจ้าเองหัวใจของหยานเฟิงจมลงในที่สุดเขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าทำได้อย่างไรเมื่อข้าอยู่ในกายแท้วิญญาณยุทธพลังจิตวิญญาณของข้ากำลังเผาไหม้เป็นไฟจิตวิญญาณมันทำให้การควบคุมทางวิญญาณของคนจำนวนมากสูญเสียผลการฝึกฝนของเจ้าอยู่ไกลจากข้ามากมันเป็นไปได้ยังไงกันในที่สุดหยานเฟิงก็เข้าใจก่อนหน้านี้เขาได้รับผลกระทบจากฮั่วหวีเฮ่าและคิดว่าลู่เกิงเกิงคือฮั่วหวีเฮ่าและหวังตงเอ๋ออย่างไรก็ตามเขายังคงตกใจกับวิธีที่ฮั่วหวีเฮ่าหลอกเขาฮั่วหวีเฮ่ากล่าวว่าเจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าหรือไม่หัวของมังกรกับกระดูกของหยานเฟิงยกขึ้นและเขาพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าฆ่าเพื่อรัทีมของข้าข้าจะฝังจิตวิญญาณของเจ้าเป็นเวลา 49 วันและปล่อยให้เจ้าถูกทรมานอย่างเจ็บกว่าที่สุดในโลกนี้ก่อนที่ข้าจะปล่อยให้เจ้าตายฮั่วหวีเฮ่ายิ้มแล้วพูดว่าถ้าเจ้าทำได้นะหยานเฟิงพ่นลมหายใจแล้วพูดว่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ